มาแล้วมากินกันแล้วแล้วมื้อเย็นมาแล้วอังเปา คุณอังเปาคุณนายอังเปาเนี่ยนอนหาวอยู่นะคุณนายอังเปามาแล้วลูก มา คุณนายอังเปา เนี่ยเนี่ยดูคุณนายอังเปาเนี่ย ลีลา คุณนายอังเปามากินข้าวแล้วแล้ว นะ ตลอดตลอด มา จะจะจับไม่ให้จับดู ดู จะจับไม่ให้จับมาแล้ว มาแล้ว มา กินข้าว มันไม่จับ ลูกสาว ต้องให้ ตลอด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 มากินข้าว นี่อ้าว ข้าว ดู ตลอด แม่คุณเอ้ย